สำหรับ การพยากรณ์ 12 ลัคนาราศีในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ในเดือนกันยายนนี้มีดวงดาวโยกย้ายทั้งหมด 4 รอบ 4 ครั้งนะครับ หรือว่า 4 ดวงดาวนั่นเองได้แก่วันเสาร์ที่ 9 กันยายน เวลา 6:46 น.ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน หลังจากนั้นมาวันจันทร์ที่ 18 กันยายน ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีกันเวลา 4:59 น.และดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธจะโคจรนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน แต่ดาวพระพุธจะโคจรราศีกันเป็นเกษตรและมหาอุดในวันที่ 28 กันยานั้นนะครับ ก็คือเวลา 5:21 น.และดาว พระศุกร์ก็วันเดียวกันแต่เป็นเวลา 22:59 น.ส่งผลต่อ 12 ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ครับ ลัคนาราศีสิงห์เดือนกันยายน 2566 ในช่วงเดือน กันยานี้สำหรับชาวราศีสิงห์ มีทั้งจุดดีและจุดร้ายสลับสับเปลี่ยนปนเปกันไปในเรื่องของ ความเสียหายหรือจุดร้ายที่จะพูดก่อนนั่นก็คือในช่วงเวลานี้นะครับดาวเสาร์เนี่ยเล็งดวงชะตาหุ้นส่วนสัญญาไม่ค่อยดีในเรื่องของการลงนามเอกสารขอให้ดูให้ดีๆนิดนึง จุดแรกในหลักโหราศาสตร์ในสมัยก่อนโบราณเขาจะเขียนเลย เสาเล็งลักพฤหัสเล็งจันทร์ศุกร์ต้องเสานั้นสังหรณ์จะต้องตายในปีนั้นพยากรณ์ด้วยหญิงร้ายลานลอนท่านทำนายมันเป็นกรแบบนั้นเลยแต่ใครฟังถึงนี้อย่าเพิ่งตกใจโอ้เดี๋ยวลมใส่นะครับอันนี้เป็นจุดที่เตือนก่อนว่าให้ระมัดระวังเรื่องของ หุ้นส่วนสัญญาเรื่องของความรักถ้าหากมีในช่วงนี้เป็นจังหวะที่มันไม่ค่อยเหมาะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าการประสบพบเจอหรือแฟนเป็นคนต่างชาติเกณฑ์นี้จะหายไปเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยดาวราหูอยู่ในมุมของสุภะต่างชาติต่างศาสนาถ้าคุณมีเกณฑ์ที่มันเข้าโอเคแหละแนวโน้มความร้ายของบทกลอนลัคนาสิงห์จะเบาบางจางลงไปประกอบกับมีดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคคอยคุ้มป้องกันไว้อยู่นะครับถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีในเดือนนี้เนี่ยมีตำแหน่งราชาโชคค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธที่ยังคงความเป็นราชาโชคอยู่ดาวพระศุกร์ ที่อยู่กรกฎก็ยังเป็นอยู่แต่ไอตัวราชาโชคจะค่อยๆ หมดไปเมื่ออยู่ปลายเดือนหลัง 28 กันยาอันนั้นค่อยมาว่ากันนะครับแต่ในช่วงภาพกว้างเนี่ย1ถึง 18 กันยาเป็นจุดที่ดี ดาวงานก็โคจรอยู่ในมุมชะตาที่ค่อนข้างจะนะครับสัมพันธ์อยู่นิดนึงแต่มันมีอยู่มุมหนึ่งคือเขาเรียกว่างานของคุณยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายอาจจะเป็นโปรเจกต์ลับโปรเจกต์ที่บอกใครไม่ได้หรือเป็นงานที่ต้องใช้ล็อบบี้ยีสต์เป็นงานที่ต้องวิ่งสักหน่อยนึงมีความลับสักหน่อยนึงหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความภายในตรวจสอบภายในแต่งตั้งโยกย้ายภายในตรวจสอบ ดูผลที่เป็นยังไงเอ๊ะคนนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงกำลังถูกเช็คถูกตรวจสอบประวัติสักหน่อยนึง มันจะเป็นมุมแบบนั้นแต่พอผ่านพ้นไปผมว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีประกอบกับดาวพระพุธเนี่ยมีตำแหน่งเป็นมหาจักรกับราชาโชคร่วมในช่วงนี้ ดาวพระพุธในดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์นั่นก็หมายถึงในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของนะครับการสื่อสารต่างๆเรียกว่าเจรจาแล้วได้เงินอย่างนี้เขาเรียกปากเป็นเอกถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีประกอบกับดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวคุณก็ยังเป็นเกษตรอยู่คุณทำอะไรด้วยความมั่นอกมั่นใจใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยโอกาสหายค่อนข้างดีค่อนข้างจะมามีความมั่นใจมากขึ้นกล้าแสดงออกเต็มที่สิ่งที่คุณคิดคุณอ่านหรือคุณเจรจาพูดสื่อสารตรงจุดนะครับมีความสื่อสารชัดเจนเคลียร์ตรงจุด หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนใครที่เป็นนักแปลภาษานักเจรจาต่างๆในช่วงนี้เนี่ยถือว่าการสื่อสารโดนใจการแปลความหมายตรงจุดเข้าเป้าคนอื่นพูดมาตั้งนานเป็นชั่วโมงแทบจะหลับให้คนลัคนาสิงห์พูด2นาทีคนเข้าใจเฮ้ยสนุกสนานดีเว้ยเฮ้ยเพราะตอนนี้มันเป็นมหาจักรราชาโชค คุณต้องรวบรวมเนื้อหาทั้งหมดแล้วก็สรุปจบปุ๊บแป๊บเดียวให้คนเข้าใจพอปลายเดือนปุ๊บดาวเรื่องของพระพุธดาวของเงินทองก็เป็นเกษตรเป็นอุดโอ้โหไอสิ่งที่ทำมาผมว่ามันจะเป็นผลที่ดีในเดือนต่อๆไปเพราะมันมีเรื่องของ ภพกระดุมพระคือดาวพระพุธเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุด ร่วมในดวงชะตารวมไปถึงในช่วงเวลานี้นะครับ มีโอกาสเรื่องของอาหารการกินเรื่องของข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าหน้าผมมีคนอาจจะนำมาให้หรือว่ามีคนฝากซื้อให้โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยไปเดินดูด้วยตัวเองเอ๊ะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เห็นอยากได้กางเกงยี่ห้อนี้พอดีพอดีผ่านมาเอาไหมถ้าเอาเดี๋ยวโอนเงินมาเดี๋ยวซื้อไปให้ พอดีมันจะมีเรื่องลักษณะเหล่านั้นอยู่มาเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ถ้าใครก็ตามที่จะบอกว่าเอ๊ะแล้วปลายเดือนหลังจากนั้นเป็นยังไงก็ยังมีมุมที่ดีอยู่เพราะดาวประจำตัวของคุณที่เป็นลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์หลังจากวันที่18ก็โคจรเข้าสู่ราศี กันมันก็เรือนการเงินการทองกระดุมพระของคุณอยู่ดีแปลว่าตัวเองมีโอกาสหน้าที่การงานทางการเงินตัวเองมีโอกาสในเรื่องของเงินเงินทองทองค่อนข้างจะมากโอกาสหาเงินค่อนข้างจะดีมันก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องเงินทองสำหรับชาวราศีสิงห์แต่อย่างว่านะครับ เรื่องการงานเรื่องการเงินต่างๆมันดีแต่เรื่องของหุ้นส่วนสัญญา ถือว่าเป็นจุดและจังหวะที่ไม่ค่อยดีในช่วงของเดือนกันยายนอันนี้ขอเน้นย้ำชาวราศีสิงห์สักนิดนึงนี่ก็คือบทสรุปในการพยากรณ์ ลัคนาราศีสิงห์เดือนกันยายน 2566 ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์12ราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน QR code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ